สนับสนุนโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน แลคตาซอย สยามพาร์คซิตี้สวนสยามทะเลกรุงเทพ ชาวเมืองมักมาบนบานศาลกล่าว เพื่อขอในสิ่งที่ตนต้องการ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะสมปรารถนา แต่มีอยู่เรื่องหนึ่งครับ ที่คนลาวเขาไม่นิยมขอจากแม่ศรีเมืองกัน น้องๆคิดว่าเป็นเรื่องอะไร
ไม่ควรที่จะขอลูก
ขออะไรก็ขอได้ค่ะ ยกเว้นขอเรื่องสุขภาพค่ะ
เรื่องลูกเรื่องสุขภาพจริงไม่ใช่ แต่จริงเป็นเรื่องของความรักครับ
โอ้ โอ้โห คนลาวจะไม่นิยมขอพรเรื่องใดจาก แม่ศรีเมืองครับคำตอบคือ A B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  ข้อ 4 ครับ ความรัก
ไม่เฉพาะแต่คนลาวนะครับ นักท่องเที่ยวโดยเฉพาะคนไทย ก็นิยมมาขอพรจากแม่ศรีเมืองเช่นกัน เพราะเชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์และมักจะสำฤทธิ์ผล ส่วนเหตุผลว่าทำไมผู้คนถึงไม่นิยมมาขอเรื่องความรัก นั่นก็เพราะประวัติชีวิตคู่ที่ไม่สมหวังของแม่ศรีเมือง ที่ต้องเสียสามีไปในสงคราม ทิ้งนางและลูกในครรภ์ไว้ทำให้ไม่มีกำลังใจที่จะใช้ชีวิตต่อไปนั่นเองครับ
นี่คือความเชื่อซึ่งแน่นอนครับว่าเราจะไปพื้นที่นั้นก็ต้องรู้ก่อนจะได้ไปขอพรให้เหมาะสม
วันนี้พี่ไอน์สไตน์พาไปวัดเจ้าแม่ศรีเมืองนะครับซึ่งเป็นวัดเก่าแก่มากตั้งแต่ปีพุทธศักราช
ครับ
2106 นะครับก็ 450 กว่าปีมาแล้วนะครับถ้าสังเกตนอกจากเสาหลักเมืองแล้วมีพระแก้วมรกตอยู่ข้างหน้าเมื่อกี้นี่ใน VTR ซึ่งเป็นองค์จำลอง
ครับ
พระองค์จริงอยู่ที่ไหน
ประเทศไทยค่ะ
วัดพระแก้วนะครับเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของเรานะครับแล้วก็เมื่อกี้เห็นมี
ครับ
อนุสาวรีย์ของเจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวงศ์ใช่ไหมครับพระมหากษัตริย์พระองค์แรกของราชอาณาจักรลาวซึ่งท่านถือสมุดใบลานนะ
อ๋อ
จารึกกฎหมายหรือรัฐธรรมนูญฉบับแรกเลย
ครับผม
หลังจากที่ท่านกอบกู้เอกราชออกจากชนะกับฝรั่งเศสมานะครับถ้าไปเที่ยวนครเวียงจันทร์เดินทางไปถ้ามีโอกาสนะครับไม่ได้ไกลจากประเทศเราเลยนะครับเป็นบ้านพี่เมืองน้องกัน
ครับ ครับ ขอบคุณดรด้วยครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
ทำให้สัปดาห์นี้นะครับไม่น่าเชื่อว่าจะมาพลิกกันในข้อสุดท้ายนะครับทำให้แชมป์ของเราสัปดาห์นี้ได้แก่น้องจากโรงเรียนศึกษานารี
แต่ว่าวันนี้นะครับน้องๆทีมสีแดงของพี่รอนนะครับไม่ต้องน้อยใจไปเพราะว่าทางรายการของเรานะครับมีทุนการศึกษามอบให้นะครับ 10,000 บาทครับ
การได้มาร่วมสนุกกันการได้มาคิดวิเคราะห์นั่นคือสิ่งสำคัญดังนั้น ถ้าน้องๆนะคะอยากมาร่วมสนุกแบบนี้นะคะ สามารถสมัครเข้ามาได้ทาง Facebook Fanpage นักคิดตะลุยอาเซียนนะคะ หรือว่าจะเข้าไปชมภาพก็ได้ที่ Instagram นะคะ sen_tv นั่นเองค่ะ
ต้องครับ
และแน่นอนครับว่าต้องขอขอบคุณด้วยนะครับกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผลิตภัณฑ์อาหารจาก CP แลคตาซอยบาร์บีคิวพลาซ่าวินเน่บิสกิตรสเนยครับ
ก็ต้องขอขอบคุณดารานักคิดของเราทั้งสองท่านวันนี้ด้วยนะครับนั่นก็คือพี่โย่ง อาร์มแชร์แล้วก็พี่ก้อยเซเดเซโกะด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
วันนี้เวลาหมดแล้วครับพบกันใหม่ความสนุกแบบนี้ครั้งหน้าครับ 10 โมงเช้านักคิดตะลุยอาเซียนอาเซียน Together วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการกับคำถามร่วมสนุกประจำสัปดาห์ครับน้องๆ คำถามวันนี้มีอยู่ว่า คนกลุ่มนี้กำลังเข้าแถวทำอะไร ข้อ A รับสมัครงาน หรือข้อ B เตรียมละหมาด ส่งคำตอบที่ถูกต้องและครบถ้วนมาได้ที่ Facebook Fanpage นักคิดตะลุยอาเซียน ผู้โชคดีที่ได้รับการคัดเลือกจะได้รับรางวัลมูลค่า 1,000 บาทไปเลยทันที เสาร์หน้าว้าวว้าวว้าวสวยเป๊ะสมกับเป็นมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สจริง ๆ ครับสำหรับสาวชามโอสถานนท์และแก้มกวินตรา ที่งานนี้นอกจากจะมาเป็นพี่เลี้ยงนางงามให้กับสาวแพรแล้ว ยังเตรียมความรู้มาฝากน้องๆอีกด้วย
เดี๋ยว
คิดถึงอะไรคะ รันเวย์ฉุกเฉินค่ะ
เฮ้ยโอ้โห นี่
สนุกขนาดนี้ไม่ดูไม่ได้แล้วนะครับ